สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ ขอโทษทีดื่มน้ำหน่อย เอาพระที่แบบว่า อันนี้เขาบอกว่านะเป็นหลวงปู่ภูนะ เป็นหลวงปู่ภูพิมพ์เจ็ดชั้น หูกลางหูอะไรไม่รู้อะนะ และเป็นด้านหลังนี่ก็จะเป็นสังกระจาย อย่างนี้เพื่อนๆดู เป็นสังกระจายนะ เออไม่ใช่เป็นพระปิดตา เขาบอกพิมพ์นี้หายาก พิมพ์นี้หายาก นะแต่ผมก็ดูไม่เก่งหรอกไอ้อย่างเงี้ย เพื่อนๆช่วยดูแล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันแล้วกัน นะครับ คือผมก็ดูไม่ค่อยเก่ง ดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นะแต่ด้วยความที่มัน ดูกายภาพเนี่ยมันมีความเก่ามันมีคราบมันมีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ และคราบมันไม่ใช่เป็นการเหมือนกับเอาหมึกมามามาโป๊ะมาแปะมาอะไรอย่างนี้นะ มันผุดขึ้นมาจากเนื้อผ้าไงมันผุดขึ้นมาจาก มันติดเข้าไปในตัวผ้าเครื่องอ่ะตัวผ้า นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความเรียบร้อยไงที่ผมบอกงานเนี่ยมันดูเออมันมีความเรียบร้อยมันมีความ คมชัดนะแล้วก็มันมี อะไรอ่ะคราบความเก่า ผิวผ้าแน่นตึงเออ มันอาจจะมีอายุ เป็นพระที่มีอายุ นะครับเมื่อมันมีอายุเนี่ยมันก็เออมันอาจจะเป็นพระเก่าถึงยุคของหลวงปู่ภูได้ และพิมพ์นี้เนี่ยมันมีการสร้าง นะมันมีการสร้าง นะครับในระบบเพราะว่าเวลาไปดูแล้วเออมันมี ครูบาอาจารย์หลายท่านหรือช่อง YouTube หลายช่องที่ทำออกมาแล้วก็มี เขาเรียกอะกายภาพหรือรูปภาพมันคล้ายกับที่ผมมีวันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ ได้รับชมกัน แต่ยังไงก็ตามเนี่ยองค์นี้ผมไม่ยังยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบในระบบ ChatGPT แต่ก็ทยอยทยอยทำไป นะแต่เอามาสลับกันดูระหว่าง ChatGPT กับพระ ที่สะสมทั่วๆไป โดยเฉพาะที่บอกแล้วที่มันเป็นรุ่นแรกรุ่นอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ก็ไม่ลืมไอ้ ChatGPT เนี่ยผมทำไปหลายองค์ผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์กันได้ดูกันว่าเออมัน เขาดูแล้วเขามีความ คิดเห็นใกล้เคียงกับเราไหมหรือที่เพื่อนๆดูแล้วเนี่ย บางคนยกนิ้วมาบางคนดูแล้วก็เออนั่นไปมันมีความตรงกับท่านคิดหรือเปล่า หรือไม่เป็นอย่างหรือไม่ตรงยังไง นะครับ นะผมก็จะทำคลิปลักษณะอย่างเงี้ย ให้ท่านได้พิจารณากันได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับจะได้มีมุมมองสองด้านระหว่างวิทยาศาสตร์กับไอ้ ไอ้สิ่งที่เรา เราส่องดูกัน นะอันหนึ่งก็เป็นเชิงวิเคราะห์ อันหนึ่งก็เอาพระแท้พระดีๆพระที่มัน เป็นรุ่นแรก รุ่นมีประสบการณ์นะอย่างเงี้ยรุ่น หายาก อย่างนี้รุ่นหายาก เพราะว่ามีน้อย และโอกาสที่จะเจอในตลาดยาก นะครับ แต่อาจจะดีหรือไม่ดีนี่ผมไม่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 ได้ฟันธงนะ ผมบอกทุกครั้งว่าพระเครื่องผมเนี่ย ผมไม่เคยฟันธงเนี่ยผมก็จะคิดเหมือน ChatGPT อะถ้าผมไม่ได้ นะครับ ไม่ได้มีผ่านการตรวจสอบหลายๆคนที่รับรองหรือว่าไม่ได้ผ่านการประกวด หรือไม่ได้ผ่านสายตาของบุคคลที่เขามีความสามารถ นะบุคคลที่เขามีความรู้ที่ดีกว่าผม ผมก็ไม่ฟันธงของผมหรอกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมดูแล้วมันกายภาพมันใกล้เคียงกัน นะกายภาพมันมีความ นะอาจจะมีความ ใกล้ของจริง นะพิมพ์ทรงมันถูกเนื้อหามันใช่วิธีสร้างมันถูก ก็เอามาทำให้เพื่อนๆดู แล้วก็วิเคราะห์กันไป ถ้าแท้ก็ถือว่าโชคดี ถ้าไม่แท้ก็ไม่เป็นไร นะครับ เราไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของมูลค่าการตลาด แต่การทำคลิปผมเนี่ยผมบอกแล้วไงว่า อยากให้เพื่อนเรียนรู้ อยากให้เพื่อนเก่งในเรื่องการดูพระ อยากให้เพื่อนมีภูมิต้านทาน นะในเรื่องการดูพระ ดีกว่าเพื่อนไปเสียเวลาไปออกไปเสียเสียเงิน ไปออกโดนเขาหลอกต้ม เยอะแยะไปหมดครับ วงการเรามันมีคนดี มีคนไม่ดีทุกวงการน่ะ นะ ทุกวงการน่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องเรียนให้รู้ เรียนให้มันมีภูมิต้านทานก่อนเขาเรียกว่ามีความรู้ก็ มันก็เหมือนเราไปเรียนมีมีเขาเรียกว่าเรียนหนังสือแล้วเรียน เรียน เขาเรียกอะไร การเรียนรู้อะนะ ดีกว่าคนไม่เรียนเนี่ยคนเรียนหนังสือก็ดีกว่าคนไม่เรียน คนรู้หนังสือก็ดีกว่าคนไม่รู้หนังสือ ก็เหมือนกัน คนรู้เรื่องพระเครื่อง นะ รู้ทุกอย่างรู้ทุกแบบรู้ทุกมุมเนี่ย รู้ทุกหลายๆองค์ รู้หลายๆหลวงพ่อ ท่านไปไหนท่านเจอท่านก็ไม่ตก นะท่านไม่ตกเขาเรียกว่าท่านไม่เสียเที่ยว ท่านเห็นท่านซื้อได้ท่านเช่าได้หลายอย่าง เขาเรียกว่าเก่งรอบรู้หลายเรื่อง แต่การเก่งจะรอบรู้ก็คือการดูไงของผมก็วิธีการที่ผมนำเสนอเนี่ย ผมมาหลากหลายเลย ผมมีหลวงพ่อทั่วประเทศน่ะหลายๆหลวงพ่อเป็นรุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกท่านลองย้อนดูคลิป แล้วก็เป็นพระกรุเก่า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 รุ่นไหนรุ่นไหน นะ นี่คือสิ่งที่ผมเก็บผมทำมานี่ร้อยกว่าห้าสิบแหละ ต่อไปอาจจะสองสามร้อยพันคลิปก็จะพยายามหาที่มีที่มันเป็นอะไรที่ เน้นรุ่นแรก เน้นรุ่นมีประสบการณ์ เน้นรุ่น ที่อะไร ที่มีมูลค่า เน้นรุ่นที่มันหายากสร้างน้อย นะครับ พยายามทำแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ผมรวมคลิปของผมเนี่ยก็เหมือนกับผมได้เอาพระมันทำเป็นสต็อกขึ้นมาไง เฮ้ย ทำออกมาทำออกมาแล้วมีเป็นร้อยเป็นพัน ถ้าเกิดมันดีอ่ะ อ่า เห็นไหม นี่คือข้อคิดวิธีหนึ่ง ถ้าเกิดดูแล้วดีจริงด้วยใช่ พันองค์มีดีอยู่สิบองค์แต่เป็นองค์ที่มีราคา โอ้โห นี่ก็ถือว่าสุดยอด พันองค์ องค์ที่มีราคาอาจจะไม่ดีแต่พันองค์มีราคาตลาดอยู่ประมาณหลักพันสองพันสามพัน นี่ก็เป็นเงินเป็นล้านเหมือนกัน หมื่นองค์พันองค์ทำไปเรื่อยๆอ่ะ นี่ครับ หลักคิดแค่ไม่ต้องไปโลภมากว่าองค์หนึ่งมันจะต้องขายได้องค์ละล้านหลายล้านสิบล้านยี่สิบล้าน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำแล้วเรารู้ว่าเป็นผ้าแท้ดูขึ้นมาเออเรามีการรีวิวผ้าเราออกมาจากที่เราไม่เคยทำเนี่ย เพื่อนลองทำดูนะ เพื่อนมีผ้าเยอะๆเพื่อนลองไปทำเหมือนผมดู เอาออกมาดูออกมาชม เอาตีราคาถ้าเมื่อมีหมื่นองค์ห้าห้าร้อยบาท เพื่อนเป็นเงินเท่าไหร่ ห้าล้าน เงินห้าล้านโดยที่เพื่อนไม่ต้องไปโกงใคร นะ องค์ละห้าร้อยนี่เปิดขายในเว็บปุ๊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 บแป๊บเดียวหมด แต่ต้องมีของนะมันแท้ ก็แค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องไปนั่งมองว่าเออกูต้องขายได้องค์ละร้อยล้านพันไอ้ร้อยไอ้สิบล้านยี่สิบล้านห้าล้านสิบล้านหลักล้าน ไม่ต้อง เอาหลักร้อยเนี่ยห้าร้อยถ้ามีหมื่นองค์อ่ะ ถูกไหม เพื่อนลองคิดดูดีๆนะครับ โอเค วันนี้เรามาดูกันดีกว่า เห็นไหมเห็นไหม เพื่อนดูนะทำไมผมถึงบอกว่าพระองค์นี้เนี่ย มันมีเห็นไหม แท้เก๊ผมไม่รู้ไง แต่มันมีความเรียบร้อยไงผมถึงบอกเห็นไหมงานเขาแบบว่า คือผมก็ไม่เก่งอ่ะเห็นไหม แต่งานพระแบบเนี้ย เพื่อนดู มีคราบความเก่ามีความแกร่งไง เก่าแกร่ง นะ เก่าแกร่ง แสดงซึ่งอะไรครับ ซึ่งอายุไง ซึ่งอายุพระไงเก่าแกร่ง เห็นไหม เพื่อนดูเนี่ยมีคราบอย่างเงี้ย นี่ล้างไม่ออกนะเพื่อนๆนะผมก็เคยล้างนะใช้น้ำร้อนแช่แล้วก็ล้างล้างล้างแต่ไม่ออก หมายเขาเขาฝังอยู่ข้างในไงฝังอยู่ในเนื้อ เนี่ยอย่างเนี้ยคือเรียกผ้าเก่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะเก่งไม่เก่งมีเชื้อมีรามีอะไรอย่างเงี้ยไหม อย่างเงี้ยคือแท้เก๊ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าด้วยการที่ผมก็วิเคราะห์ไปตาม ตามที่ผมเห็นน่ะนะผมก็ดูเออมันมีความเก่ามันมีความมันนี่ดี นะความคมชัดคือพิมพ์มันชัดน่ะ ถ้าเป็นของเลียนแบบของเนื้อหามันไม่แกร่งมันไม่ใช่ไปถึงมันก็จะยุ่ยยุ่ย อันนี้ถูกไหมนี่นี่ไม่รู้นะมวลสารมันอาจจะแบบนะ เออนี่แข็ง คือภาพมีความแน่นตึงอ่ะแน่นตึงผิวเรียบแน่นตึง นะ นะ ก็เลยเออมันก็แปลกดีนะถ้าดีก็คือดีถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไร นะครับเนี่ยคืองานเขาเรียบร้อยอ่ะ งานแบบเหมือนเป็นน่าจะเป็นบล็อกที่แบบว่า นะ การตัดเห็นไหม มันตัดแบบ ฮะ เพื่อนดู คือพิมพ์นี้ มีน้อยนะมีน้อย เห็นไหมเพื่อนๆดูดูความคมของพระ ความคมความลึกเห็นไหม อ่ะ ก็เลยเออมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับอืม เพื่อนดู ความคม นะ ความแน่นความตึงของผิวเห็นไหม เออพระองค์นี้ก็มีนะเห็นไหม คือเห็นพิมพ์แบบเนี้ยนะคล้ายๆกันอ่ะ การวางมือการทรงพิมพ์อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มีหลังเป็นปิดตาอย่างเงี้ย แต่เห็นน้อยนะเห็นน้อย อันนี้ก็วิเคราะห์ร่วมกันเพื่อนๆแท้เก๊มันเป็นเรื่องของต้องพิสูจน์ต่อไปแต่ว่ากายภาพที่เรามองเห็นเนี่ยที่ผมบอกว่า เฮ้ยเห็นแป๊บหนึ่งเออเห็นแป๊บเห็นดูแล้วมันมาวิเคราะห์ดูแล้วมันก็เออเฮ้ยมันแน่น <coughs> ผิวพรรณเขาแน่น ผิวตึง ถูกไหมครับพิมพ์ทรงมันโอเคมันถูกต้องอย่างเงี้ย แล้วก็บิวประวัติการสร้างเออมันมีการสร้างจริงแบบนี้นะพิมพ์แบบนี้ แต่ว่า รายละเอียดลึกๆอย่างอื่นผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เก่งนะท่านใดที่เข้ามาชม ท่านใดที่เข้ามาดูนะครับที่มีความรู้เนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามาให้ความรู้ผม ผมก็จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ มันเป็นวิทยาทานอย่างดีสำหรับคนที่อยากเรียนรู้สำหรับผมด้วยความรู้อันน้อยนิดของผมเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ ไปอธิบายความ ให้ทุกคน กระจ่าง ในพระแต่ละองค์แต่ละองค์ถ้าบางองค์ที่ผมพอรู้แล้วก็เป็นอะไรที่มันดูไม่ยากมากมายก็ ก็ดูได้ นะครับก็ดูได้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ติดขัดว่าแท้หรือไม่แท้ อาจจะฟันธงได้ซ้ำไปเอออย่างนี้มีโอกาสแท้นะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่องค์นี้บางทีผมก็ไม่ทราบเพื่อนๆใครรู้หรืออาจารย์ท่านไหนท่านทราบท่านรู้ท่านกรุณา คอมเมนต์เข้ามา ช่วยชี้แนะด้วยนะครับผมจะได้เก่งขึ้น นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ